สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย อ่ะเรามาเจอกันอีกแล้วครับ เจอกันในวันไหนในวันไหน จะต้องโชว์วันที่ดูคลิปไหนก็จะได้รู้ว่า ลงคลิปวันที่เท่าไหร่ ลงคลิปวันที่สิบเอ็ดนะครับผมในคลิปนี้ มีชื่อว่า สูตรแปดแตก พูดพูดให้มันชัดนะสูตร แปดแตก <laughs> สูตรแปดแตกนี่เลขแปดเลขแปดเลขแปดมันแตกนะเข้าคู่กันได้แปดคู่ อ่ะไม่เสียเวลานะปู่เยี่ยมจะทำให้ดูสักสาม สามงวดสามงวดในสูตรนี้จะฟังไหมนะฮะ อ๋อมันมีแต่ตัวเลข เขาปะ เขาป้าไม่บ่เห็นยาเด้อพี่น้องเขาป้าเลขบ่เห็นโตคือเก่าล่ะ ว่าเลขสิออกโตใดนะครับผม เอาให้คล่องเขียนให้คล่องนะฮะ สูตรแปดแตก สูตรแปดแตกสิบหกพอคอ สองห้าหกห้าแล้วกันนะฮะ อ่างวดนี้ก่อนงวดแรกก่อนเลยเดี๋ยวมันหมดเวลาจะไม่จบทันนะฮะ หกสี่สองนะฮะ เอาสองเนี่ยมาตั้งหลักนะเป็นเลขโครงสร้างมาซะก่อนตั้งโครงสร้างมาซะก่อน ตั้งสองไปเลยสอง ไปทางไหนล่ะปู่เยี่ยมเขียนไปทางไหน อ่าสองสามสี่ห้า ต้องดูว่ามันเห็นไหมเออเห็น ทางนี้มาตั้งห้าเหมือนเดิมนะฮะห้าหกเจ็ดแปด แปดเก้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าได้เลขโครงสร้างมาแล้ว พอเราได้โครงสร้างมาแล้วเราก็หาตัววิ่งมันแล้วครับผม ขีดเป็นห้องครอบไว้ให้มันหน่อย สูตรหมากแปดแตก นะครับผมชื่อแปลกดีนะ หมากแปดแตกโอ้ยเรียกยาก <laughs> วิ่งที่สามนะครับวิ่งที่ห้า อ่าเราจับตัวเลขกันมาเลยนะครับผม จับ จับสามกับห้ามาจับสองกับสี่มานี่จับสองเอาแถวสองกับสี่นี่มาตั้งนะนี่ สามกับห้าผู้เยี่ยมตั้งลองดูนะ สอง ห้าแปดหนึ่ง แล้วก็มาเอาสี่นี่มาตั้งใกล้ๆกันนี่ สี่ห้าหกเจ็ด ตั้งลงมาเลยนะครับผม สี่ห้าใช่ไหมเอาสี่เจ็ดศูนย์สามไม่ใช่สี่ห้าหกเจ็ด สองห้าแปดหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สามตรงนี้เป็นเลขเจ็ดนะสี่เจ็ดศูนย์สาม เห็นไหมดูช่วยกันนะ อ่ะห้องมันจะเปื้อนกันขีดกั้นไว้ อ่าแล้วเราก็เอา ตัวสามนี่กับห้านี่มานะมาเรียงแถวกัน อ่าปู่เยี่ยมเขียนคนละสีดีกว่านะจะไม่ได้ปนกัน สามหก เก้าสองแล้วก็ห้านะ ห้าแปดหนึ่งสี่ ตัวนี้ยังไม่ใช่ตัวเลขสำเร็จอีกนะ ตัวเลขสำเร็จนี่ ยังไม่ใช่เราต้องมาวงนะ วงเอาตรงไหนเอาตรงนี้เอาตรงนี้ เอาตรงนี้เอาตรงนี้อ่าเราก็จะได้ตัวเลข กี่ตัวครับ เราจะได้ตัวเลขมาอยู่ มาอยู่มาอยู่มาอยู่ อ่าทางนี้ได้ ตัวแดงนี่ห้าเจ็ดแล้วครับขึ้นก่อนเพื่อนอ่าห้าเจ็ดเขียนไว้ตรงนี้ ต่อไปได้สามห้าเขียนไว้ตรงนี้ ต่อไปได้เก้าหนึ่ง ต่อไปได้หนึ่งสาม อ้าวได้ตัวเลขแค่สี่ตัวเท่านั้นนะฮะ ถ้ากลับกันก็เป็นแปดตัวแล้วครับ ห้าเจ็ดเจ็ดห้าสามห้าห้าสามเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งสามสามหนึ่งแปดตัวไหม แปดตัวเขียนสี่ตัวพอนะฮะอ่ะย้ำตัวไหนตัวนี้นะ ห้าเจ็ด วงกลมให้หน่อย อ่านะฮะ งวดผ่านมามันมันออกสี่สองไหมล่ะปู่เยี่ยมก็เขียนลองดู เขียนลองดูสี่สองมันออกไหมเดี๋ยวจะเขียนลองเขียนลองให้ดูนะฮะ อืมเก้าหนึ่งเก้า เราก็ตั้งหลักเก้านี่แหละนี่นี่นี่เก้า เขียนเขียนไปทางนั้นทางนู้นนะ เก้าศูนย์หนึ่งสอง สองสามสี่ห้า ห้าหกเจ็ดแปด แปดเก้าศูนย์หนึ่งอ่าอย่าไปบวกไปลบไปหารมันให้มันยาก อ่า เขียนครอบไว้ นี่อ่าตัววิ่งนะฮะได้ศูนย์กับสองนี่ศูนย์ นี่สองนะตัววิ่งนะฮะ ไอ้เก้ากับหนึ่งที่มันไม่วิ่งก็หยิบมาด้วยนะมาเขียนลงไปเลยอ่าจะใช้สีแดงเขียนละครับ เก้าสองห้าแปด นะเก้าก็มาจับคู่กับหนึ่งนี่นี่นี่มาร์กไว้ตรงนี้นะ หนึ่งสี่ เจ็ดศูนย์ แปดเก้าศูนย์หนึ่งอ่าถูกต้องหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ อ่าขีดเส้นขีดเส้นขีดเส้นเอาสีไหนขีดสีน้ำเงิน นะฮะสีน้ำขีดลงมาตรงนี้อ่าเรามาจับศูนย์กับสองแล้วทีเนี้ย ศูนย์สามหกเก้า ต่อไปมาจับสองนะ สองห้าแปดหนึ่ง เอาวงกลมวงกลมวงกลมให้มันซิกแซกเหมือนกันนะซิกแซกอย่างนี้ซิกแซกอย่างนี้ อ่าวงกลมศูนย์สอง สองสี่ หกแปด แล้วก็แปดศูนย์นะมันซิกแซกกันอย่างนี้นะ แล้วก็จัดตัดตัวเลขออกมาได้แค่สี่คู่แล้วครับผม ตัวไหนบ้าง ตัวแรกสี่สองนี่แหละนี่นี่เห็นไหม สี่สอง สองศูนย์ แล้วก็หกแปดกับแปดศูนย์ อ้าวเข้าไหมฝนเข้าฝนเข้าลมพัดลมพัดลมพัดอ่าเจ็ดนาทีแล้ว เข้าที่สี่สองแล้วครับ ปั้ง เลขวิ่งก็เข้าที่สองแล้วครับ นี่นะเข้าไหมปั้งนะฮะ เอางวดหนึ่งแปดล่ะมันออกหนึ่งเก้าไหมทำให้ดูหน่อยได้ครับผม มันออกหก หนึ่งแปด หกหนึ่งแปดใช่ไหมอ่าจะวิ่งตัวไหนคอยชม ตั้งที่แปดแล้วครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ สี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดแปดเก้าศูนย์ อ่าขีดครอบไว้ อ่าเลขวิ่งก็คือเก้านี่เขียนไว้เนี่ยอ้าวเลขวิ่งก็คือหนึ่ง สองตัวนะผู้เยี่ยมให้สองตัวนะ หนึ่งเก้าก็ศูนย์กับสองเนี่ยเข้าที่สองอ่ามันจะเข้าไหมนะเรา เอาเก้ากับหนึ่งนี่มาตั้งแปดกับศูนย์นี่มาตั้งอ่าเดี๋ยวมาร์คสีแดง บางคนไม่เข้าใจรัวเกินไป จะว่า ไม่เข้าใจนะฮะรัวรัวรัวอ่า แปดหนึ่งสี่เจ็ดไล่ลงมาเลยแปดหนึ่งสี่เจ็ด แปดก็เอามาที่ศูนย์นะ ศูนย์สามหกเก้า ขีดเส้นไว้มันไม่ปนกันดี เก้าสองห้าแปดเขียนลงมา หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์เขียนลงมา อ่าพอแล้วไม่ใช่ตัวเลขที่จะต้องซื้อนะฮะเออไม่ใช่ตัวเลขที่จะลงทุนนะต้อง วงกลมซะก่อนนะให้มันซิกแซกกันนะตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ เราก็จะได้ตัวเลขตัวไหนครับผม นี่นะได้หนึ่งสามนะตัวเลข ตัวที่สองหนึ่งเก้า ตัวที่สาม เจ็ดห้าห้าเจ็ด ตัวที่สี่เจ็ดเก้า นะครับผมหนึ่งสามกับสามหนึ่งอ้าวจะกลับให้ดู เก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าก็เก้าหนึ่งห้าเจ็ดก็เจ็ดห้า เจ็ดเก้าก็เก้าเจ็ด ได้แปดตัว มันเลยชื่อว่าสูตรแปดแตกอ้าวงวดหนึ่งแปดเลขวิ่งเข้าไหมเข้าทั้งสองตัวเลยปังปัง เลขประกบคู่เข้าไหมเข้าที่หนึ่งเก้าปัง อ่าหนึ่งเก้ามาเข้าที่สี่สองเห็นไหมสี่สองจะเข้าตัวไหนล่ะครับผม ห้าเจ็ดสามห้าเก้าหนึ่งหนึ่งสาม ไปกลับเองนะครับห้าเจ็ดสามห้าเก้าหนึ่งหนึ่งสามนี่นะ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 อ่า ไปเอาลอตเตอรี่ออกจากแผงกันได้เลย ใครชอบห้าเจ็ด ดึงออกมาเลย ใครชอบสามห้าดึงออกมาเลยอ่ะผู้เยอะจะปิดไว้ นะใครชอบสามห้าดึงมาเลยใครชอบเก้าหนึ่งก็ดึงมาเลยใครชอบหนึ่งสามก็ดึงมาเลยนะ อ่ามันจะมาตามนี้ไหมนะ ในสูตรที่มีชื่อว่าสูตร แปดแตกโอ้ยปู่เยี่ยมก็พูดยาก เอาไหมเอาไหมสูตรแปดแตกอ่าแปดตัวแตกนั่นเองนะฮะสูตร แปดแตก สูตร แปดแตก สูตร แปดแตกอ่ามันแตกที่ตัวไหนนะสูตรแปดแตก สูตรแปดแตก สูตรแปดแตกอ่าแตกที่ห้าเจ็ดใช่ไหม สูตรแปดแตกหรือแตกที่สามห้าสูตรแปดแตกฮะ ตัวไหนก็แล้วแต่อัธยาศัย เอฟ ซี ก็แล้วกันนะครับ นะฮะ ปู่เยี่ยมก็ให้แค่เป็นแนวทางแค่นั้นนะในการจัดซื้อจัดหาสลากรางวัล รัฐบาลนะได้แค่สองตัวก็อาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ ห้าเจ็ดสามห้ามาแรงไหมงวดนี้งวดนี้งวดนี้อ่ะไปละ ปู่เยี่ยมลาพาจากแล้ว น้ำก็ท่วมทุ่งแล้วครับผม ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพูดมากแล้วเกินนะไม่ไปสักที อ่ะฝากสูตรแปดแตกไว้ในแนวทางของ เอฟ ซี ด้วยนะครับ ใครอยากจะร่วมร่วมด้วยช่วยกันแบ่งปัน ให้สุขใจก็ ชมนะปู่เยี่ยมจะพยายามให้ อ่า เอฟ ซี อยู่ข้างนอกหลายๆจังหวัดเข้าร่วมด้วยนะไม่จำเป็นต้องเป็นกูรูรู้เรื่องเลขนะรู้ไม่รู้ ไม่จำเป็น นะครับผม ปู่เยี่ยมมีแนวทางให้อ่าติดตามนะครับ ติดตามเลยอ่าไปแล้ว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 น้ำท่วมทุ่งไปเลย อ่าไป